เซ็งเลยดูสิ ก่อนไปนี่ถอนซะเกลี้ยงเลย พอกลับมาก็ขึ้นซะงามเลย คงจะถอนไม่ไหวนะ ป้าว่านะรอบบ้านเนี่ย คาดว่า ดูสิ ขึ้นเต็มเลย ป้าคิดว่า ดูสิ หนามๆทั้งนั้นเลยนะ ป้าคิดว่าป้าจะหาพลาสติกดำมาคลุมดีกว่า ถอนไม่ไหวฮะ ขุดไม่ไหว ป้าคิดว่ามันจะตาย มันก็ไม่ตายนะ มันก็ขึ้นมาเต็มเลยเห็นปะ ขุดเอารากถอนรากถอนโคนออกแล้วก็ยังขึ้นมา แต่ดีหน่อยหญ้าหวายไม่ขึ้นนะตรงนี้ โอ้ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ เห็นเป็นหย่อมๆเนี่ย หญ้าหวายที่เป็นรากมันเป็นป้องๆเนี่ย หญ้าพวกเนี้ย เนี่ยหญ้าพวกเนี้ยดุมากเลยนะเนี่ย รากมันจะเป็นป้องๆ <laughs> เข้าใกล้ไม่ได้นะจ๊ะ มันหนาม มันหนาม โอ้ย เห็นแล้วก็เหนื่อยเนาะ